โอวาทธรรม พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ท่านกล่าวไว้ว่า กูให้มึงรู่จั๊กพอ เพราะผู้คนหาเงินมาด้วยความยากลำบาก หยิบทั้งหมดจะเป็นการเอาเปรียบญาติเหงื่อแรงงานของญาติโยม เราต้องมีเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์ เกิดแก่ เจ็บตาย เขาให้เท่าไรก็เอาเท่านั่น มันเป็นไปไม่ได้ อย่าเอามามากหลายหลานเอ้ย โลภของคนเรา ร้อยล้านพันล้านก็ไม่พอ ให้รู้จักว่าพอกันสักทีสิ พูดว่าพอกันสักที การรับบริจาคเพียงส่วนหนึ่งของกูนี่เป็นการเตือนสติ และสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า ให้รู้จักพอ อย่าโลภมาก หรือให้ลดความโลภความอยากได้ของคนอื่น อย่าเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน